ลิซ่า ซู ผู้พลิก AMD ให้มีมูลค่าบริษัทโต ห้าสิบสาม เท่าใน 7 ปี หากพูดถึงบริษัทที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ์ดจอ หลายคนคงจะนึกถึง NVIDIA ขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกบริษัทที่ทำธุรกิจเดียวกัน ชื่อว่า Advanced Micro Devices หรือว่า AMD ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า AMD นั้นเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้ผลิตการ์ดจอที่ใหญ่ที่สุดในโลกเช่นกัน แต่กว่าจะมาเป็นวันนี้ได้ AMD ผ่านอุปสรรคมาเยอะมากค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีก่อนนะคะ บริษัทแห่งนี้มีมูลค่าแค่เพียง ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท แต่ภายหลังจากผู้หญิงเก่งที่ชื่อว่าลิซ่า ซูขึ้นแท่นมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท เธอก็ได้ทำให้ AMD กลับมาเติบโตแบบก้าวกระโดด จนปัจจุบันมีมูลค่ามากถึง สาม ล้านล้านบาท มูลค่าที่เพิ่มขึ้นนี้ถ้าคิดเป็นตัวเลขแล้วสูงถึง ห้าสิบสาม เท่าภายในระยะเวลาเพียง เจ็ด ปีค่ะ เธอคนนี้ทำได้อย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง สนับสนุนโดยแอป Blockdit อยากได้ไอเดียใหม่ๆ ลองใช้ Blockdit ปัจจุบันนะคะ Advanced Micro Devices หรือว่า AMD นั้นถือเป็นบริษัทที่พัฒนาชิปประมวลผล การ์ดจอ โดยจะมีผลิตภัณฑ์เนี่ยครอบคลุมให้กับนักเล่นเกมทั้งหลายไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่เลยค่ะ โดยองค์กรที่ถือว่าเป็นลูกค้าของ AMD เนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้ง Google Amazon Microsoft Tencent และก็ Oracle ด้วย แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันสิบห้า นะคะ AMD นั้นเนี่ยต้องบอกว่าประสบกับปัญหาครั้งใหญ่เลย ในช่วงเวลานั้นนะคะ รายได้ลดลง แล้วก็ประสบกับผลขาดทุนติดต่อกันยาวนานถึง สี่ ปี และนั่นก็ทำให้ในปี สองพันสิบสี่ ค่ะ มูลค่าบริษัท AMD นั้นเหลือเพียง ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท และในเวลานั้นเองเนี่ยราคาหุ้นของ AMD ก็ร่วงลงมากว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีเดียว ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นนะคะ หลายคนก็น่าจะคาดการณ์กันค่ะว่า AMD นั้นน่าจะกลับเข้ามาแข่งขันได้ยากแล้วแหละ เพราะว่าการเติบโตของ top line ก็ไม่เติบโต ผลประกอบการก็ยังขาดทุนต่อเนื่องด้วย แต่ลิซ่า ซู ผู้บริหารที่เข้ามารับไม้ต่อขึ้นแท่น ซี อี โอ ในเวลานั้น กลับไม่ได้คิดแบบที่คนข้างนอกกำลังมอง AMD อยู่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร ลิซ่า ซู เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายไต้หวันค่ะ เธอนั้นเกิดที่เมืองไถหนานไต้หวัน แต่ภายหลังเนี่ยเธอก็ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา ปัจจุบันเธอก็อายุประมาณ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ ลิซ่า ซูนั้นจบการศึกษาทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก ด้านวิศวกรรมไฟฟ้าจาก เอ็ม ไอ ที หลังจากจบการศึกษาในระดับปริญญาเอกเนี่ย เธอก็ได้ร่วมงานกับบริษัทยักษ์ใหญ่มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Texas Instruments ไอ บี เอ็ม Freescale Semiconductor และแน่นอนค่ะว่าทุกงานที่ลิซ่า ซูเคยมีประสบการณ์มาเนี่ยจะเกี่ยวกับชิปเซ็ตทั้งสิ้น จนกระทั่งในปี สองพันสิบสอง นะคะ เธอได้เข้ามารับตำแหน่งรองประธานอาวุโสและผู้จัดการทั่วไปของ AMD ค่ะ แต่พอบริษัทเข้าสู่ยุคตกต่ำ เธอก็ได้รับคัดเลือกขึ้นมาให้รับตำแหน่ง ซี อี โอ เพื่อที่จะพลิกฟื้นวิกฤตตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง แม้ในช่วงแรกที่คุณลิซ่าซูขึ้นมารับไม้ต่อเนี่ยนะคะ ผลการดำเนินงานของ AMD เนี่ยยังแย่อยู่ แต่ผ่านไปแค่เพียง สาม ปี ก็คือในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ลิซ่าซูก็ได้ทำให้กระแสเงินสดจากการดำเนินงานของ AMD เนี่ยกลับมาเป็นบวกได้ครั้งแรกในรอบกว่า หก ปีเลยทีเดียว เขาทำอะไรกันบ้างมาดูกันค่ะ สิ่งที่คุณลิซ่านั้นเข้ามาเปลี่ยนแปลงหลักๆเนี่ยมีอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกก็คือปรับโครงสร้างทางด้านค่าใช้จ่าย หรือลดคอสนั่นเอง อย่างที่สองก็คือหาจุดโฟกัสใหม่เพื่อสร้างการเติบโตครั้งใหม่ให้กับ AMD ค่ะ และในปีเดียวกันนั้นเองนะคะ ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ที่กระแสเงินสดเริ่มกลับมาเป็นบวกนะคะ AMD เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัว Zen Architecture ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่เรียกว่าปลุกชีพให้กับ AMD สามารถกลับเข้ามาแข่งขันในวงการนี้ได้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ Zen Architecture คืออะไรก็ต้องบอกว่าเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ AMD ค่ะ ที่ใส่เข้าไปในชิปประมวลผล หรือที่ใครหลายๆคนเรียกกันว่า ซี พี ยู นะคะ โดยเทคโนโลยีดังกล่าวนี้เนี่ยจะทำให้ชิปประมวลผลของทาง AMD นั้นมีคุณภาพที่ใกล้เคียงกันกับชิปของ Intel ซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญ นอกจากนั้นนะคะ AMD เนี่ยยังมีการพัฒนาชิปประมวลผล EPYC ซึ่งถือว่าเป็นชิปเซตเพื่อใช้สำหรับการประมวลผลของเซิร์ฟเวอร์โดยเฉพาะค่ะ แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าหลักๆเนี่ยนะคะเป็นบริษัทที่ให้บริการ Cloud Service นั่นเอง ตัวอย่างสินค้าหรือบริการที่เรารู้จักกันดีที่เป็นลูกค้าของ AMD ในเวลานั้นนะคะ ก็อย่างเช่น Amazon Web Service เอ ดับเบิลยู เอส Google Cloud หรือ Aliyun หรือว่า Alibaba Cloud นั่นเอง เหล่านี้เนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นลูกค้าคนสำคัญของ AMD ในเวลานั้นเลย หรือแม้กระทั่งคู่แข่งตลอดกาลในวงการคอนโซลเกมอย่าง PlayStation ห้า แล้วก็ Xbox Series X หรือ Series S เนี่ยนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้ทั้ง ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอของ AMD ทั้งคู่เลย ในขณะที่ตัวของธุรกิจการ์ดจอเองเนี่ยนะคะ นอกจากมีลูกค้าเป็นบริษัทเกมยักษ์ใหญ่แล้วเนี่ย ทาง AMD เองก็มีการแตกแบรนด์ที่ชื่อว่า Radeon กับ Radeon Pro ซึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกับ GeForce ของ NVIDIA ที่ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในเมกะเทรนด์ทั้งในเชิงของวงการเกมมิ่ง แล้วก็ในเชิงของการขายการ์ดจอเพื่อนำไปประมวลผลคริปโตเคอเรนซีนะคะ นอกจากจะเปิดตัวสินค้าใหม่มาชนกับคู่แข่งแล้วเนี่ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยที่คุณลิซ่าทำก็คือการประกาศ roadmap ที่ชัดเจนของตัวสินค้าในอนาคตของ AMD ค่ะ เพราะเขานั้นต้องการเรียกความเชื่อมั่นต่อแบรนด์ AMD ค่ะ ที่ต้องบอกว่าช่วงขาดทุนหนักๆเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ความเชื่อมั่นของลูกค้าต่อแบรนด์เนี่ยหายไปเยอะพอสมควร ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ AMD ภายใต้การนำทัพของคุณลิซ่า ซูเนี่ยก็สามารถทำได้ดีตามที่คุณลิซ่าเขาประกาศไว้ทุกประการเลยนะคะ จนเรียกได้ว่าสินค้าของ AMD นั้นเนี่ยสามารถกลับมาแย่งส่วนแบ่งเจ้าตลาดได้สำเร็จ จากในปี สองพันสิบสี่ นะคะที่ส่วนแบ่งธุรกิจ ซี พี ยู ของ Intel เนี่ยตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเจ้าตลาดนะคะ AMD เนี่ยเป็นเบอร์สอง แต่ว่าทิ้งห่าง Intel พอสมควรได้ส่วนแบ่งตลาดไปที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเนี่ย AMD ตีตื้นขึ้นมาได้ ครองส่วนแบ่งธุรกิจนี้ไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Intel เนี่ยเสียแชร์ลงมานะคะ ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าครองส่วนแบ่งตลาดเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงขนาดที่ว่าในปี สองพันยี่สิบ นะคะ ทาง Intel คู่แข่งคนสำคัญของ AMD เนี่ยถึงกับออกมายอมรับนะคะว่า ซี พี ยู ที่ Intel ออกมาเนี่ยตามหลังคู่แข่งอย่าง AMD อยู่เยอะทีเดียว ทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบผลประกอบการกันระหว่างปีก่อนที่ลิซ่า ซูจะเข้ามาดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ แล้วก็หลังจากที่ลิซ่า ซูเข้ามาดำรงตำแหน่งนะคะ ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยรายได้ของ AMD อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท ขาดทุนนะคะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท เลขกลมๆเนาะ ส่วนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ลิซ่า ซูบริหารมาได้แล้ว หก ปีนะคะ รายได้เนี่ยนะคะ แตะระดับ สามแสน ล้านบาท แล้วก็สามารถพลิกมาทำกำไรได้สูงถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว จะเห็นได้นะคะว่าจากการปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจ ไม่เพียงแค่สร้างการเติบโตเป็นเท่าตัว ภายในระยะเวลาไม่กี่ปีเท่านั้น แต่ว่ายังสามารถทำให้ AMD เนี่ยพลิกจากขาดทุนกลับมากำไรได้มหาศาลอีกด้วย และจุดนี้เองนะคะก็ได้สะท้อนไปยังมูลค่าของบริษัท AMD ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จน Market Cap นั้นสูงถึง สาม ล้านล้านบาท คิดเป็น ห้าสิบสาม เท่าภายในระยะเวลาไม่กี่ปีค่ะ ลองคิดดูเล่นๆนะคะ ถ้าเรานั้นนำเงินไปลงทุนกับ AMD ในวันที่ลิซ่า ซูเข้ามาเป็นผู้บริหาร หนึ่งหมื่น บาท วันนี้เงินก้อนนั้นจะมีมูลค่ามากถึง ห้าแสนสามหมื่น บาทกันเลยทีเดียว แล้วเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรกับเราบ้างคะ ในมุมของผู้บริหารธุรกิจเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเราคิดว่าผลิตภัณฑ์ของเรากำลังจะไม่เป็นที่ต้องการของตลาดอีกต่อไป ในบางครั้งเราก็อาจจะต้องกล้าตัดสินใจ แล้วก็ทำทันทีที่จะยกเลิกผลิตภัณฑ์บางอย่าง โดยอาจจะต้องเริ่มจากการดูจุดแข็งของเรานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีของดีอะไร และตลาดเนี่ยต้องการอะไร และลงมือพัฒนาสิ่งนั้นซะ อย่างในกรณีของ AMD ที่เขาเนี่ยก็ตัดสินใจคิดค้น แล้วก็ผลักดัน Zen Architecture ขึ้นมา จนกลายเป็น Product Flagship ใหม่ แล้วก็ตลาดก็ตอบรับเป็นอย่างดีมากนะคะ ในเชิงของบริษัทเองเนี่ยจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วลิซ่า ซูถือเป็นลูกหม้อที่ทำงานอยู่ในบริษัทอยู่แล้ว หากบริษัทนั้นจำเป็นที่จะต้องเลือกผู้นำในยามวิกฤต การมองหาพนักงาน หรือว่าลูกหม้อที่มีศักยภาพจากคนในเนี่ยนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดี ไม่แพ้การไปว่าจ้างผู้บริหารมืออาชีพจากบริษัทอื่นเลย ส่วนในเชิงของ ซี อี โอ แล้วก็มูลค่ากิจการนะคะ จริงอยู่ค่ะว่าผู้บริหารนั้นสามารถประกาศอะไรต่อ Public ก็ได้ ตั้งแต่ Roadmap ที่ฟังดูสวยหรูมาก ไปจนถึงการคาดการณ์ผลประกอบการที่จะโตระเบิดนะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย มันจะไม่ใช่ทั้งคำจินตนาการถึงอนาคต และตัวเลขที่ผู้บริหารเนี่ยพยายามนำเสนอให้กับนักลงทุน แต่คนส่วนใหญ่นั้นกำลังจับตามองที่ผลลัพธ์ที่ต้องทำได้จริง ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยส่งผลต่อความเชื่อมั่นของทั้งตัวผู้บริโภค รวมถึงนักลงทุน เหมือนอย่างที่คุณลิซ่า ซูนั้นทำกับ AMD ได้สำเร็จนั่นเองค่ะ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทาง เริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ ตอนนี้เลย